今日こそは夜空の真理を観察し、
วันนี้คือวันที่ข้าสังเกตสัจธรรมแห่งท้องของท้องฟ้ายามราตรี
運命に対峙する日。
ตัดสินชัยชนะกับโชคชะตา
過去の恥、
ความอัปยศในอดีตความแค้นหลายปีที่ผ่านมา
往年の憎しみ、
จะตัดสินกันณที่นี้
ここに結論を下す。
お嬢様、
คุณหนูขออภัยที่ต้องพูดตรงๆ
恐れながら、
ดูเหมือนว่าประโยคณที่นี้จะไม่ใช่คำติดปากของท่านนะ
なんとかを下すというセリフは、お嬢様の。
もちろん違うわ。
ก็ไม่ใช่น่ะสิ เจ้าหญิงผู้นี้แค่เคยได้ยินมาจากเมืองจากในเมือง
私はただそれを耳にして。
แค่ลองพูดคติที่เตรียมไปด้วยปัญญาและความกล้าหาญจากที่ต่างๆเพื่อแสดงเกียรติยศที่น่านับถือของวันนี้ก็เท่านั้นเอง
このセリフは大陸中の知恵と勇気ある言葉の中から今日の特別。ん？どれどれ。
ไหนฉันดูซิ
ああ、本当に他人の口癖じゃないですか。
เป็นคำพูดติดปากของคนอื่นจริงๆด้วย
うわ、
ว้าว พวกเธอมาเร็วจัง
お前ら早いな。
มากันพร้อมหน้าเลย
来たのですね。
พวกเธอมาแล้วเหรอ
おや、
อ่ะคนที่อยู่ข้างหลัง
後ろの方々は。
นั่นใครนะ
ははん、紹介してやる
ฉันขอแนะนำให้ทุกคนรู้จัก สองคนนี้คือซามูไรพเนจร
こいつらは稲妻の伝説的な浪人と
ในตำนานจากอินาซึมะ และอัจฉริยะผู้บุกเบิกทางดนตรีจากหลี่เย่
才能あふれるソングミュージシャンよ。あたいはリーウェの新鋭。
สวัสดีฉันชื่อซินเยียน เป็นชาวหลี่เย่ชอบเพลง
ロックミュージックといい天気、
Rock and Roll
それに楽しいことが大好きだ。
อากาศดีๆและเรื่องดีๆ ที่ทำให้ฉันรู้สึกมีความสุข
きっと
คุณหนูคนนี้คงจะเป็นเจ้าหญิงที่ไพมอนพูดถึงสินะ
このお嬢ちゃんがパイモンが言ってた異国から来た皇女様なんだろう。
ดูไม่ธรรมดาเลย ได้มาว่าเธอต้องมาจากต่างแดน
見た目だけですごいってわかるぜ。
ต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งมากแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะ
それから
ส่วนนี่คือคุณหนูที่สวมหมวกคนนั้น
そこの帽子をかぶったレディー。
ครอบครัวของฉันบอกว่า
家族から
นักวิชาการที่ฉลาดที่สุดมักจะสวมหมวกที่มียอดแหลมเธอคงเป็นคนแบบนั้นใช่ไหมล่ะ
最も博識な学者は大抵とんがり帽子をかぶってるって聞いた。ん？この女、見る目がある。
ผู้หญิงคนนี้ ตาแหลมไม่เบาคิดแบบเดียวกันด้วยนะ
深淵、
เซนเยียน ดวงตาของเจ้าสามารถมองทะลุหมอกแห่งราตรี
あなたはその目は夜の霧を見破り、
ราตรีกาล
真実を見極める。
เข้าถึงความจริงได้
まさに私が必要としている人材ね。
นี่แหละคือคนที่ข้าต้องการ เยี่ยมมาก ต่อไปนี้เจ้าเป็นนักดนตรีหลวงของข้าแล้ว
いいわ。あなたは人を見る目があると褒めているんです。
ฟิสบอกว่าเธอเป็นคนใช้ได้เลยตาถึงจริงๆฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
まあ、私も同じ意見ですよ。はじめまして。
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
占星術師のモナです。
ฉันชื่อโมนา เป็นโหรแห่งดวงดาว
おう、
โอ้ดีใจ
二人に会えて嬉しいぜ。
ที่ได้รู้จักพวกเธอนะ
モナはすごいんだぜ。
โมนาเยี่ยมสุดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นคนแบบไหน
どんな人でもたちまちどんなやつか見抜いちゃうんだ。
เธอก็รู้ที่มาที่ไปของอีกฝ่ายได้อย่างดี
皇女殿下と占星術師、
เจ้าหญิงกับโหรแห่งดวงดาว
そして雄弁なカラスの詩人か。
และเลเวนรับใช้ ที่มีวัฒศิลป์ เมื่อเทียบกับทุกคนแล้ว
お主たちに比べれば、
ฉันดูธรรมดาจนไม่ควรค่าให้เอ่ยถึงเลย
拙者はただの凡人でござるよ。稲妻の楓原和葉。
ข้าน้อย ไคเดะฮาระคาสึฮะ จากอินาซึมะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รู้จักทุกท่าน
皆に会えて光栄でござる。
その
คาสึฮะ จงบอกพลังและสมญานามของเจ้ามา
カズハというものよ。
お嬢様は、
คุณหนูหมายความว่า
職業と趣味は何ですか
ท่านทำงานอะไร มีความสามารถพิเศษและมีงานอดิเรกอะไรนะ
とお尋ねになって。
その、
ข้าน้อยเป็นเพียงผู้พเนจร
拙者はただの通りすがりで、
ไร้ความสามารถพิเศษ
取り柄など。
へへ、こいつは武術に長けていて、
เพื่อนของเราคนนี้ฝีมือสูงส่ง สามารถรับการโจมตีได้อย่างไม่หยุดยั้งและสามารถกวัดแกว่งดาบได้เหมือนสายฟ้า
誰も耐えられない攻撃を受け流すことができるんだぞ。それに
คนทั่วไปจินตนาการไม่ออกเลยล่ะ
凡人には想像。え？
เอ๊ะเป็นบุคคลที่เก่งกาจขนาดนั้นเชียวเหรอ
そんなすごい人だったの？どれどれ？
ไหนฉันดูสิ
ん？
เอ๊ะ
これは。
นี่มัน โอ้โหส่องยับส่องยับ ยิ้มให้ด้วย
カズハさんのような剣の達人にお会いできて、
สวัสดีครับยินดีรู้จักสุดยอดนักดาบที่เก่งกาจเช่นเธอนะวานเธอช่วยคุ้มกันพวกเราบนเกาะหน่อยได้ไหม
とても光栄です。みんなの護衛をあなたに任せてもいいですか？優夜浄土の宮廷守衛長に任命するわ。
จากนี้ไปเจ้าคือหัวหน้าองครักษ์หลวงของดินแดนแห่งราตรีบริสุทธิ์
メギストス卿までそうおっしゃるとは、
ขนาดเมจิสตัสยังพูดเช่นนี้แสดงว่าท่านคงมีฝีมือไม่ธรรมดาเลย
実力は確かなのでしょう。
ท่านเมจิสตัสพูดถูกแล้วล่ะ
わかった。
เออสิท่าน
め、め。
เม อะไรนะ
なんだっけ？モナでいいですから。
เรียกฉันว่าโมนาก็ได้อย่าเรียกชื่อแปลกๆนั่นเลย
この変な名前で呼ばないでください。そういえばメギストス卿、
แต่ว่าไปท่านเมจิสตัสพวกเราไปสอบถามวิธีเดินทางไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์มาแล้วนะ
オイラたちどうやって聖地に行けばいいの？ひひ。
แม่มดทรงพลังในตำนานให้คำแนะนำ
伝説の大偉大なアドバイスをもらったんだ。
ที่ยิ่งใหญ่แก่พวกเรา มาเถอะทุกคนตามฉันมาสิ
さあみんな、オイラを見ろ。
ไป วาร์ปได้ไหมเอ่ยวาร์ปได้ขี้เกียจเดิน ไหนเอ่ยเมื่อกี้เห็นเป็นหัวโดโดโกะอันเล็กๆโอ้โหอันเล็กบ้านใครวะนะโอ้โห
行こう。
จะทำอะไรจะยิงไปเหรอ จะยิงแบบปืนใหญ่ไปเหรอ โอ้โหอะไรวะเนี่ย
これがオイラたちの交通
ทุกคนดูสินี่คือพาหนะเดินทางของเรา
手段。うん。なんだか
ไม่รู้ทำไมจู่ๆรู้สึกไม่อยากไปแล้วล่ะ
急に行きたくなくなりました。独特だな。
เก๋ดีนะหน้าตามันเหมือนกับกัวบาเลยนะว่าไหม
見た目がちょっとグオパーに似てないか？
งงแดกไปหนึ่งทีโกบา
グオパー。万民堂の不思議な生き物のことでござるか？
ใช่สิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์ที่ภัตตาคารวานมินนั่นหรือเปล่าดูๆก็ไป
そう言われてみれば。
ดูๆไปก็คล้ายๆอยู่นะ
うん。
แม้ว่าเมื่อกี้ฉันจะเป็นคนแนะนำมันแต่ฉันก็ไม่คิดว่าเจ้าสิ่งนี้จะพาเราไปถึงเกาะได้หรอกนะ
紹介したオイラが言うのもなんだけど、こんなんで島にたどり着けなさ理解したわ。
ข้าเข้าใจแล้วที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เอง
なるほど。
มีเพียงต้องเข้าใจสู่จุดสิ้นสุดจึงจะได้ไปดินแดนแห่งราตรีบริสุทธิ์ที่ถือกำเนิดใหม่ได้
なるほど。世の果てまで落ちてこそ、聖なる雷に焼かれた扉とは、
ประตูแห่งสายพายุสายฟ้าแผดเผาอันศักดิ์สิทธิ์
私の現世での断罪にふさわしい。
ช่างเข้ากันกับการลงทันของเจ้าหญิงแห่งผู้นี้เสียจริงมาเถอะออส
オズよ、
จงเปิดเส้นทางให้ข้าเถอะ
道を切り開き。
先陣を切るのは私です。
เดี๋ยวข้าน้อยจะลุยเอกอนเองคุณหนูรอเฉยๆเถิด
お嬢様。
入ったら
เข้าไปแล้ว
消えた。
หายไปแล้ว
これは
นี่คือ
まさに
เส้นทางแห่งการลงทัน
聖地への断罪の道。
ที่ เดินทางไปสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์จริงๆด้วย
念のため
เพื่อความปลอดภัยฉันขอทำนายดูก่อนแล้วกัน
私が占ってみます。メギストス卿、
ท่านเมจิสตัส
これはあのアリス様の創造
สิ่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยท่านอลิสเลยนะโปรดอย่าเสียสละตัวเองแบบนี้เลยไปกับพวกเราเถอะ
物だぞ。そんな自己犠牲を払わなくていいから。そうでした。
จริงด้วย
忘れてしまうなんて。まあいいでしょう。
ลืมได้ยังไงเนี่ย ก็ได้ก็ได้ เราไปยังไงเข้าปากเหรอ โอ้โห เข้าปากจริงๆด้วย
暗いぞ。
มืดจังเลย เปิดไฟหน่อยได้ไหม
誰か明かりをつけてくれよ。
เฮ้ใครนะ อย่าเบียดฉันสิ
ゆっくり進みましょう。
ใจเย็นนะ พวกเราโอ้ยฟิส
ああ、フィッシュル、
อย่าเหยียบผมเปียของฉันสิ
私の髪を踏まない。ヘビじゃなかったの？
ไม่ใช่งูเหรอ
うわあ、起き上がってきたぜ。
ว้าว บินได้แล้ว
みんな
ทุกคน ระวังตัวด้วย
気をつけてください。
เอ้า ไม่มีฉากวาร์ปเหรอเนี่ย โอ้ นึกว่าจะมี
やっと着地したぜ。
cutscene อะไรวะ โอ้
さっきのは一体何だったんだ？
ลงจอดสักที เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นแน่
美しい場所でござるな。
สวยจังเลย มองไปเห็นทะเล
風と海、
มีลมพัดเย็นๆ เงียบสงบดีจัง
そしてこの穏やかさ。
มีกลิ่นหอมๆ ลอยมาตามสายลมด้วย
うむ、風の匂いも心地よい。
เกาะเดิมเลยนี่ว่า ไม่เปลี่ยนเลย
ああ、この海を見た瞬間、
พอเห็นทะเลแล้วฉันรู้สึกอารมณ์ดีขึ้นมาเลย
はあ。
อ๋อ
生命の海、
ทะเลแห่งชีวิต ดินแดนที่เขียวขจี
青の大地。
คุณหนู ในที่สุดพวกเราก็มาถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์แล้ว
お嬢様、ついに楽土にたどり着きましたね。
ที่นี่น่าจะทำให้ดินแดนแห่งราตรีบริสุทธิ์ฟื้นคืนกลับมาได้อีกครั้งได้นะ
竜夜浄土を復活させるには十分。
進化諸君。
ข้ารับใช้ทั้งหลายที่นี่คือสวงสวรรค์ที่เจ้าหญิงผู้นี้ตามหามานาน
これぞ私が長年求めていた粛清
มาร่วมเป็นประจักษ์พยานให้แก่การมาถึง
の楽園。さあ、
ของจุดจบแห่งกรรมกันเถอะ
因果宗教闇を支配する
ผู้ปกครองความมืดมิดเช่นข้า
この私が
จะพาทุกคนไปยังประตูแห่งความฝันเอง
諸君を夢の、さあ、
พาไปยัง
夢の
ประตูแห่งความฝัน
扉へ。大魔導士メギストス、
นักเวทผู้ยิ่งใหญ่มาจิสตัส
王女殿下のお恵みに感謝します。
ขอบคุณเจ้าหญิงที่เมตตา วันนี้และบัดนี้
私は今日ここにて
ข้าขออวยพรแด่ดินแดนแห่งราตรีบริสุทธิ์ณที่แห่งนี้
竜夜浄土へ祝福を捧げます。モナ、
โมนา
それにあんたら一体。いいから会わせてください。
พวกเธอ อย่าเพิ่งถาม เล่นตามน้ำไปก่อน
おう。
ใช่แล้ว
こんな神聖な場所に連れてきてくださった皇女様に
ขอบพระคุณเจ้าหญิงที่พาเรามายังดินแดนที่แสนศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้
感謝。
皇女殿下、
ขอบคุณ
このような旅の機会を設けていただいたこと。
ขอบพระคุณเจ้าหญิงที่เสนอการเดินทางครั้งนี้ขึ้นมา
皆の喜びは
ความสุขของพวกเจ้าก็คือความสุขของข้า
私の喜び。
ได้เห็นพวกเจ้ามารวมตัวกันที่นี่ในช่วงเวลาแห่งความจงรักภักดีที่แท้จริงเช่นนี้
このような天命を尊踏する機会に皆を招くことができて、
ข้ารู้สึกยินดีเช่นนัก
大変これより
ข้าจะไปท่องเที่ยวและไปสัมผัสทะเลแห่งชีวิตของบ้านเกิดสักหน่อย
文明の旅に出かけ、身をもって
เพราะไม่ว่ายังไงที่นี่ก็คือที่พักพิงแห่งจิตวิญญาณของข้า
国土の命の意味を感受する。けれど、
ส่วนท่านเมจิตัส
それに対して、
ดีมาว่าท่านก็ถือกำเนิดจากผู้สูงศักดิ์ธาตุน้ำ
メギストス卿？
แต่จิตวิญญาณกลับปนเปื้อนสิ่งสกปรกมากเหลือเกินนะ
あなたは水元素から生まれた高貴な人物と言われる。
お嬢様は
คุณหนูหมายความว่าท่านเมจิตัสว่ายน้ำไม่เก่งเท่าคุณหนูนะ
泳ぎに関してはメギストス。
น้อย ฟ
フィッシュル、
ิส ฉันทนเธอมานานแล้วนะ
あなたにはもう我慢できません。
普段あなたに合わせて芝居をするのは構いませんが、
ให้แซงเล่นละครเป็นเพื่อนเธอก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่กล้าดูหมิ่นอัจฉริยะอย่างฉันเนี่ยนะ
天才である私を見下してはいませんか？
ถ้าแข่งกันว่ายน้ำแล้วก็ฉันสามารถทำให้เธอ
泳ぎであなたに負けるわけがないですよ。
คุกเข่ายอมแพ้ได้เลยนะ ไม่ได้ว่ายน้ำมึงเอาลำน้ำ
おお、
โอ้
お嬢様の闘志が燃えてきました。
ไฟในการต่อสู้ของทุกคน ของคุณหนูลุกโชนแล้วละสินะ
いいぞ、
เอาเลยเลยแข่งเลยแข่งแพ้เป็นลูกหมา
正々堂々
ผมขอเป็นกรรมการ
その挑戦、
ข้ายอมรับคำท้าของท่าน
受けて立ちましょう。
แล้วท่านเมจิตัสจะต้องสำนึกผิด
メギストス卿、
เพราะการกระทำที่โง่เขลาของตัวท่านเอง
あなたごときが私に。無駄口はよしてください。
น่าขำสิ้นดี ตั้งแต่เล็กจนโต
私は子供の頃から
ยังไม่เคยว่ายน้ำแพ้ใครเลย
泳ぎで負けたことがないんです。
มาเลยใครวิ่งไปถึงริมทะเลก่อน
さあ、
คนนั้นได้ที่หนึ่ง
どちらが先。
ไปแล้ว
二人とも本気か？
พวกเธอสองคนเอาจริงเหรอ
海まで走るってただのかけっこじゃんかよ。
วิ่งไปถึงริมทะเล นั่นมันวิ่งแข่งไม่ใช่เหรอ อย่าไปใส่ใจเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการมีความสุขยังไงล่ะ
お主は今空いてるか？
ลูมีน ตอนนี้เธอว่างสินะ
周囲を見回っておきたいのだが、
งั้นไปสำรวจแถวนี้กันไหม
付き合ってくれぬか？
วิ่งไปนู่นละ ส่วนก็เป็นการสุดท้ายจริงๆ พึ่งพาได้เสมอ
深淵殿も一緒に来るか？
ซินเยี่ยนจะไปด้วยกันไหม
みんなやることがあるみたいだから、
ดูเหมือนทุกคนจะมีเรื่องให้ทำกันหมด
あたいは留守番しておくぜ。
งั้นฉันเฝ้าอยู่ที่นี่ดีกว่า
モナとフィッシュルも泳ぎに行ったし、
โมนากับฟิส ก็ไปว่ายน้ำพอดี
誰かが拠点を準備しておかないとな。こっちは任せてくれ。
ยังไงก็ต้องมีคนตั้งแคมป์นะ เดี๋ยวฉันดูแลที่นี่เอง
ちょっと出かけてくるんだろ。
พวกเธอไปสำรวจรอบๆนี้สินะ
いい景色が見つかったら、
ได้ชมวิวด้วยพอดีเลย
あたいにも教えてくれよな。
ถ้าเจอจุดชมวิวสวยๆ อย่าลืมบอกฉันด้วยนะ
うん。じゃあ頼んだぞ。
งั้นฝากด้วยนะ เปิดแผนที่ โอ้โห เปิดใหม่หมดเลย อะไรแหม มา ฉันก็ นึกว่าแผนที่จะเซฟให้ เดี๋ยวค่อยมาสำรวจ
いざ、行こう。
โอ้ คิดถึงอย่างเลยที่ได้นั่งเรือ ปีกว่าแล้วสินะที่ไม่ได้กลับมาเกาะนี้ ไปนั่งเรือสักรอบ คิดถึงอย่างเลย อยากจะบอกว่าซีรีส์มาเกาะ Golden Apple Archipelago นะฮะเป็นซีรีส์แรกนะที่ผมทำในคอมนะฮะ ไม่เชื่อลองย้อนกลับไปดูได้นะ เป็นซีรีส์แรกนะฮะที่ผมกลับมาทำในคอมนะฮะ ตอนแรกผมทำด้วยในโทรศัพท์มาตลอด เหมือนกลับมาจุดเริ่มต้นอีกครั้ง ไกลเหมือนกันนะเนี่ย หมู่เกาะข้างหน้าบ้านน่ะ อันนู้นบ้านน่ะนั่นน่ะอันนั้นไกลๆงั้นน่ะ ตอนนี้ก็ฟังเพลงไปก่อนแล้วกันนะ รู้สึกว่าสิ่งก่อสร้างมาเพิ่มขึ้นด้วยนะเนี่ย เลี่ยงดีกว่าไม่อยากเข้าปะทะ มาถึงแล้ว เปิดเสา สิ่งก่อสร้างมันเพิ่มขึ้นด้วยจริงๆด้วย เปิดจุดวาร์ป
いざ。
อะไรเนี่ย ฟาตุยสารักฟาตุย เครื่องอะไรวะเนี่ย
おい、
เฮ้ตรงนั้นมีของแปลกๆเครื่องเบ้อเริ่มเลย
あっちにでっかい変なやつがいるぞ。
道中注意して見ているが、
ตลอดเดินทางที่ผ่านมา
この用途のわからぬ装置と
นอกจากอุปกรณ์ ที่ไม่รู้ว่ามีใช้ทำอะไรเครื่องนี้กับหมวกทหารที่วางไว้อยู่ข้างๆ
隣にある軍帽以外に怪しいものは見当たらなかった。
ก็ไม่มีอย่างอื่นที่น่าสงสัยเลยเห็นได้ชัดว่ามีเคยมี
ともかく、この島には明らかに誰かが滞在して、それに、
คนอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้ นอกจากนี้ยังมีรอยเท้าบางส่วนยังดูใหม่อยู่เลยน่าจะเป็นรอยเท้าที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันนี้
ここ数日のものと思われる新しい足跡もね。
本当か？
เป็นไปไม่ได้มั้ง
おいら全く気づかなかった。
ฉันไม่เห็นจะเจอเลย สารักฟาตุยชัดเลยเนี่ย
旅人、
ลูมินไพมอน
パイモン、
ทางที่ดีควรระวังตัวไว้ก่อนดีกว่านะ
油断は禁物でござるよ。
あ、
เอ๊ะ
どうしたんだ？
ทำไมล่ะมีอะไรเหรอ
何かあった？
誰かがここに来ていた。
มีคนเคยมาที่นี่และยังอยู่ห่างจากเราไม่ไกลเท่าไหร่ด้วย
そしてかの者はまだ去ってはいない。
กินแบบนี้อีกฝ่ายเราจะมาจากแดนไกลเหมือนกัน
匂いからして、
他にも誰かいるのか？
มีคนอื่นอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ น่ากลัวจัง
なんだか怖いぞ。
เฮ้ลูมิน รีบหาเบาะแสกันเถอะ
帽子に水元素の力があるって言ってたよな。
ฟับ
だったら元素力をたどってみようぜ。
น่า ทางนี้
かなり近い。警戒を強めるでござる。
ฝั่งตรงข้าม อาเจ
ファデュイだ。
ตาย เรียบร้อย
ていうか、
จะว่าไปทำไมที่นี่ถึงมีพวกฟาตุยด้วยล่ะ
なんでこんなとこにファデュイが集まってるんだ？
บนโลกนี้มีที่ไหน
ミントとスイートフラワーとファデュイがいない場所なんて
ที่ไม่มี Mint Sweet Flower และฟาตุยบ้างไหมเนี่ย
この世に存在しないのか？
Mint Sweet Flower แล้วก็ฟาตุยก็มีอยู่ที่ที่นั่นแหละ
だよな。
ก็ฟังดูมีเหตุผลนะ หมวกหายไปแล้ว หมวกจ๋า
何か探しているのか？
หาของอยู่เหรอ หมวก จะตามหายไม่ได้ ฉันไม่รู้อะไรทั้งนั้น คืนหมวกมานะ
この帽子をお探しでござる。
กำลังหาหมวกใบนี้อยู่เหรอ หมวกของพี่ชาย เอาคืนมานะ
こいつ、
เจ้าหมอนี่ดูไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่เลยแฮะ
なんだかあまり賢くな。
อย่ามารังแกฉันนะ ไม่งั้น ฉันจะตีคุณซะ ว้าว monster ยักษ์
やめろ、何しやがる。
หยุดนะพวกเธอจะทำอะไรนะ
またファデュイか？
มีฟาตุยโผล่มาอีกแล้วพวกเราน่าจะเป็นฝ่ายถามนายมากกว่านะพวกนายคิดจะทำอะไรบนเกาะนี้กัน
それはこっちのセリフだぞ。お前たち、楽しませない。
หมวกจะต้องเก็บไว้ให้ดี ไม่งั้นพี่ชายจะโกรธฉัน
その帽子に抱きつくのはもうやめろ。
อย่ามัวแต่ถอดหมวกของพี่ชายไว้แบบ
まずはお前の兄さんを探し出すのが優先だろうが。
อย่ามัวแต่กอดหมวกถอดอะไรวะ ของพี่ชายไว้มานานสิ ต้องหาพวกเขาให้เจอด้วย
そのものはどうしたのでござるか？
ขอโทษนะ คือว่าเขาเป็นอะไรเหรอ ไม่มีอะไร
なんでもない。
ก็แค่เป็นไข้นิดหน่อย
病気で少し熱があるせいで、
เลยพูดเพ้อเจ้อไปเรื่อย
お前らに説明する義理などない。
ฉันไม่จำเป็นต้องบอกอะไรพวกเธอ
帰れ。
หลีกไป
ここはオイラたちの友達の島だから
ที่นี่คือเกาะของเพื่อนเราพวกนายระวังไว้หน่อยจะดีกว่านะ
気をつけた方が。
ああ、
อ๋อ
ここは無人島じゃなかったのか。
นี่ไม่ใช่เกาะร้างเหรอพวกเรามาที่นี่
俺たちはここに。
ไม่สิ ไม่มีอะไร
いや、
นี่มานั่นคืออุปกรณ์อะไรกัน
なんでもない。
ชิ ก็ได้
別に教えてもいいが、
ถ้าฉันบอกแล้วก็อย่ามากวนฉันอีกล่ะ
知ったらもう、あれは
นั่นคืออุปกรณ์แหล่งพลังงานรุ่นใหม่ที่ฉันคิดค้นขึ้นมา
俺の発明した新エネルギー装置だ。
พวกเราแค่หาทาง แค่หาเกาะร้างเพื่อทดสอบประสิทธิภาพของมันก็เท่านั้นเอง
無人島に来たのはこいつの性能をテストするため。
พอใจหรือยังล่ะ ก็บอกแล้วไงว่าที่นี่คือเกาะของพวกเรา
それだけだ。
โปรดอย่ามารบกวนการเที่ยวพักผ่อนของพวกเราเลย
答えないのならオイラたちは
ถ้านายไม่ยอมตกลงพวกเราแย่งหมวกของเจ้าหมอนั่นนั้นซะ
こいつの帽子を奪うぞ。
อย่านะ อย่าเอาหมวกไปนะ
おい、泣くなよ。
หยุดร้องไห้นะ เฮ้ ฉันรับปากพวกเธอก็ได้
わかった。
ว่าจะไม่ออกไปไกลจากบริเวณนี้โอเคหรือยังล่ะ
この辺りから遠くへは行かないと約束する。
ところでその装置、
จริงสิทำไมอุปกรณ์นั่นของพวกนาย
どうして煙が出てるんだ？
ถึงมีควันออกมาด้วยล่ะ
それはこのガラクタがぶっ壊れちまったからだ。
ก็เพราะว่า ของบ้านนี่มันพังแล้วนะสิ ฉันไม่อยากพูดเลยจริงๆ
言いたくないが、
แต่การทดสอบไม่ค่อยราบรื่นเลย
実はテストがうまくいかなくて、
ตอนแรกพวกเราก็ พวกเราก็เตรียมตัวจะกลับอยู่แล้วแหละนะ
撤退するつもりだ。
なんだ。
งั้นพวกนายก็รีบไปเถอะ
じゃあ早く行けよ。
พวกเราไม่ส่งแล้วนะ
おい、行くぞ。
เฮ้ยไปได้แล้ว ครับ
まったく、せっかくの休暇なのにこんな奴らと出会うなんて。
จริงๆเลยเชียวอุตส่าห์ออกมาเที่ยวพักผ่อนยังต้องมาเจอพวกเจ้าพวกนี้อีก
ファデュイがこのような辺鄙な島に現れると。
ฟาตุยปรากฏตัวที่เกาะแห่งห่างไกลแบบนี้มันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นนะ
ことはそう単純では。休暇中とはいえ、
แม้ว่าจะเที่ยวพักผ่อนอยู่ก็ต้องระวังตัวกันอยู่ด้วยนะลูมิน
常に警戒を怠らぬように。また、
นอกจากนี้เพื่อให้พวกสาวๆได้
あちらの女子たちの機嫌を損ねないために、
เที่ยวพักผ่อนกันอย่างสบายใจฉันเลยมีไอเดียจะนำเสนอนะกูไม่สาวแล้วเนี่ย
拙者から一つ提案があるのだが、この件は当分の間、
เราควรจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับก่อนฉันกับลูมีนจะรับหน้าที่สังเกตและเฝ้าระวังเองพวกเธอคิดว่ายังไงล่ะ
心に留めておこう。注意や警戒が必要なことについては、旅人と拙者が責任を持って対応する。
พวกเธอ
良いでござるか？
มันใช้คำผิดปะเนี่ยฉันกับลูมีนเราสองคน พวกเธอมันก็เหลือไพมอนอยู่คนเดียว แล้วมันใช้คำว่าพวกได้ไงกัน อย่าบอกนะว่า ผีหลอกไม่ใช่ฟังดูเป็นเหตุผลดีนะฉันเห็นด้วย
カズハは思いやりがあるんだな。
คาซึฮะฉันเป็นคนเอาใจใส่จริงๆเลยนะ
果報でござるよ。
ไพมอนชมกันไปแล้วฉันคิดว่าแค่คิดว่านานๆ
拙者はただ、せっかくの休暇に、
จะได้หยุดพักผ่อนกัน เลยไม่อยากให้มีเรื่องจุกจิกมากวนใจนะ
つまらぬことに邪魔されないことを美形の前に、
วิวสวยแบบนี้หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกันนะ
皆には幸せ。
กลับไปที่แคมป์ วาร์ป อย่างน้อยมันก็จะมีจุดวาร์ปให้เรานะจะได้เราไม่ต้องไปหาเอง วิ่งแข่งกันเสร็จแล้วเหรอ
帰ってきたぞ。
พวกเรากลับมาแล้ว
ちょうどいいところに来てくれました。
มาได้จังหวะพอดีเลยลูมีไพมอน
旅人、パイモン。
เธอคิดว่าฉันกับฟิสใครว่ายน้ำเก่งกว่ากัน
あなたたちは私。
กล้าเอ่ยนามของเจ้าหญิงผู้นี้เชียวเหรอข้าจะทำให้ท่านเมจิตัส
遠慮なく、私のマナーを口にするがよい。
ที่ไม่รู้จักประมาณตนต
不埒なメギストス卿が泣きを見るよ。なん
้องหลั่งน้ำตาเลยล่ะ ฉันคิดเหมือนกับไพมอนนะ
だよ、
ไงพูดอย่างนั้นล่ะ
それってオイラが決めろってことか。
นี่ก็เท่าว่าฉันให้ฉัน นี่ก็เท่ากับว่าให้ฉันเป็นคนเลือกนะสิ
パイモン殿は人を見る目がありますから、
ไพมอนตาแหลมกว่าใครต้องมองออกแน่ว่าใครคือผู้ชนะที่แท้จริง
誰が真の勝者なのか。
パイモン殿、
ท่านไพมอนได้เวลาแสดงความจงรักภักดีต่อข้าแล้วล่ะ
私に忠誠を誓う時が来たようね。
ちょっと待って、
เดี๋ยวก่อนนะ
その前にパイモンに何か食べさせてあげようぜ。
คือว่าให้ไพมอนกินอะไรก่อนไหม ฉันเห็นว่าเธอออกไปนานขนาดนั้นคงหิวแล้วแน่เลย
長い間出かけてたから腹ペ
เส้นเยี่ยน
うむ、
ก็เดินไปไกลจริงๆนั่นแหละ
確かに長い距離であった。
だろ。
ใช่ไหมล่ะตอนที่พวกเธอออกไปเที่ยวเล่นฉันก็หาอาหารทะเล
あんたらが出かけている間、海辺で海鮮を釣って果物を取ってたんだ。
ตรงริมทะเลมาแล้วยังเก็บผลไม้มาด้วยนะถ้าเอาไปย่างจะอร่อยมากๆเลยล่ะ
火で炙るときっと美味しくなるぜ。
そういえば、
ได้แบบนั้นฉันจะหิวขึ้นมาแล้วล่ะ
少しお腹が空いてき
เจ้าหญิงผู้นี้ก็ด้วย
私も。
たくさん用意したから一緒に食べようぜ。
ฉันเตรียมมาเยอะแล้วล่ะทุกคนมากินก่อนเถอะแม้ว่าฝีมือจะธรรมดาเทียบชั้นกับเพื่อนฝูงเพื่อนผู้เป็นเชฟที่เปิดร้านอาหารไม่ได้แต่ก็มีให้กินจนอิ่มแปร่แน่นอน
店をやってる料理人の友達にはかなわねえけどさ、お腹を満たすには十分だと思うんだ。
食べようぜ。
กินกันเถอะ
信玄殿を島に招いたのは
การเชิญท่านซินเยี่ยมมาเกาะด้วยกันเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมมากจริง
間違いなく賢明な判断。
おいらもう食べるぞ。
ๆไม่คุยแล้วเจ้าขอกินก่อนละพวกเธอทนหิวกันไปเถอะ
お前らは鼻すかせながら喋ってろ。
ああ、
กินบาร์บีคิว
バーベキューの香り。
อร่อยจังเลย
うん
โมนาผู้ที่กินแต่สลัดอย่างเดียว
うん。
ไม่เลวเลย
悪くないわ。
今日は新園殿が夕げを作ってくれたゆえ、
วันนี้ซินเยี่ยนทำอาหารเย็นไปแล้วงั้นพรุ่งนี้ฉันทำอาหารเช้าแล้วกันนะ
明日の朝げは拙者が作るでござるよ。
ได้เลยฉันจะรอกินนะ
よっしゃ
ฉันก็จะรอกินเหมือนกัน
オイラもワクワク。
อ๋อจริงสิลูมิน
そうだ旅人、
ดูเหมือนเธอจะลืมไปเรื่องหนึ่งนะ
一つを忘れ近くで話そうぜ。
พวกเราไปคุยกันทางนั้นก็ อ๋อแค่เครื่องติดต่อเวนติ ฟึบ
お前もファデュイのことを気にしてるんだろ？
เธอคงกังวลเรื่องฟาตุยอยู่สินะ จำได้ไหมว่าเวนติให้ระเบิดเรามาลูกนึงเราสามารถใช้เจ้าสิ่งนี้ติดต่อเขาได้นะ
銀野郎からもらった爆弾のことを、ああいや、
อ่ะไม่สิไม่ใช่ระเบิดเวนติบอกว่าเจ้านั่นคือมีชื่อว่ายอดนักสื่อสารโดโดโกะ
爆弾じゃなくてドドキのマキだった。聞いてみないか？
ลองถามเขากันเถอะเจ้านั้นรู้ข่าวสารเยอะแยะเลยล่ะถ้ามีเบาะแสอะไรสำคัญอะไรเขาจะต้องรู้แน่ๆ
あいつは情報通だし、重要な手がかりがあるならきっと
โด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  โดโดโก ชิว
おや、
เอ้ยลูมิน
もう僕に会いたくなったのかい？
ไม่เจอกันแป๊บเดียวก็คิดถึงฉันซะแล้วเหรอเนี่ย เวนตินี่ฉันเอง
<laughs> こんな方法で僕と連絡を取れるのは
นอกจากเธอแล้วก็ไม่มีใครใช้
君だけだよ。
วิธีนี้ติดต่อกับฉันหรอกนะ
さっきくしゃみしてたよな。
ทำไมนายถึงจามล่ะ ก็แพ้แมวนะ
キャッツテールの周りは猫がたくさんいるんだよ。
แถวร้านเหล้าแคทเทลมีแมวอยู่เยอะนะเจ้าของร้านให้ยาแก้แพ้มาแล้วแหละแต่มันไม่ได้ผล
オーナーがアレルギーの薬をくれたんだけど、あまり効かなくて。
อยากจะถามอะไรก็พูดมาเถอะ
さて、
ให้ไพมอนเป็นคนพูดก็แล้วกันนะ
どうしたんだい？
他人任せにも程があるぞ。
เธอนี่ขี้เกียจจริงๆเลยนะ ยิ้มให้หนึ่งที สวยจริงเลยลูมินเรา
しょうがないやつだな。
คืออย่างนี้นะเวนติพวกเราเจอเรื่องแปลกๆบางอย่างบนเกาะม
銀野郎、オイラたちこの島でファデュイと会ったんだ。
ี ฟาตุยอยู่ที่นี่แล้วล่ะ
ファデュイって
ฟาตุย
どこにでもいるんじゃな
พวกเขาก็อยู่ทุกที่ไม่ใช่เหรอ
い？ <laughs>
ลูกน้องของเทพ
標準の手下は優秀だからね。
น้ำแข็ง ต่างก็เก่งๆทั้งนั้นแหละ
どこに出てきたって不思議じゃないよ。
จะปรากฏตัวที่ไหนก็ไม่แปลกหรอก
でもこんなとこに出てきたら
แต่ถ้าปรากฏตัวที่นี่มันจะรบกวนการเที่ยวพักผ่อนของพวกเรานะสิ
オイラたちの休暇の邪魔だぞ。
นั่นนะสิ
でも聞いた感じ、
แต่ฟังจากน้ำเสียงพวกเธอแล้ว
トラブルがあったわけじゃないんだよね。
คงจะไม่ได้เจอปัญหาอะไรใช่ไหมล่ะ
つまり、
หรือก็คือพวกเธอแก้ปัญหาได้เรียบร้อยแล้ว
問題はもう解決したんでしょ？
そうなんだけど、
จะว่าอย่างนั้นก็ได้แต่พวกเราคิดว่ามันแปลกๆเลยอยากจะถามนายหน่อยนะนายพอจะรู้เบาะแสอะไรบ้างไหม
やっぱりどこかおかしいと思うんだ。だからお前に聞こう。
ファデュイの情報は入ってないよ。
ฉันไม่ยินข่าวเกี่ยวกับพวกฟาตุยเลยแต่ไม่ต้องห่วงนะ
でも大丈夫さ。僕は吟遊詩人だけど、
ถึงฉันจะเป็นแค่นักร้องข้างถนนแต่ถ้าจำเป็นก็ติดต่อฉันได้เลย
必要ならいつでも連絡していいよ。あまり役に立たなかったとしても、
ถึงจะช่วยอะไรไม่ได้แต่การคุยเป็นเพื่อนเธอ
おしゃべりしてあげるだけでも心強いでしょ？
คงจะช่วยให้เธอรู้สึกสบายใจขึ้นมาได้บ้างแหละนะ ฮึเจ้าหมอนี่
お前ってやつは。
よく冒険に行く君たちなら、
พวกเธอถนัดผจญภัยระหว่างเดินทางจะเจอเรื่องน่าประหลาดใจที่คาดไม่ถึงก็ไม่แปลกหรอกแต่ไปกลัวมันเลย
旅先でハプニングが起きても不思議じゃないさ。でも、出会いのすべてが危険ってわけじゃない。
เพราะใช่ว่าทุกเรื่องจะเจอ
だから、
อันตรายเสมอไปหรอกนะ
怖がる必要。風は陸を通り過ぎたら、
สายลมพัดผ่านผืนดินได้
海の上も通っていくでしょ。
ย่อมพัดผ่านริมทะเลได้เช่นกัน
白い雲が浮かぶところには、
ที่ใดมีเมฆขาวล่องลอยลอยล่อง
風もやってくる。
ลมย่อมพัดไปอย่างที่นั่นด้วย
安心して。
ดังนั้นวางใจเถอะ
風はいつも君の。
のそばにいるよ。
สายลมจะอยู่เคียงข้างพวกเธอเสมอ
じゃあおしゃべりはここまで。
งั้นเท่านี้ก่อนนะฉันต้องไปแสดงที่ร้านเหล้าแคสเทลแล้วล่ะ
僕はキャスティールで演奏しないと。
แล้วเจอกันนะ
聞いた感じ、
เขาต้องการจะสื่อว่า
ファデュイのことはあまり心配するなって意味か？
ไม่ต้องกังวลเรื่องฟาตุยมากเกินไปสินะ ฉันเองก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
まあ、吟遊野郎がああ言うんだ。
ในเมื่อเจ้านักร้องข้างถนนพูดแบบนี้
おいらも変なことが起こらず、
งั้นก็หวังว่าการท่องเที่ยวครั้งนี้จะราบรื่นดีและไม่มีเรื่องอะไรแปลกๆเกิดขึ้นนะ
旅が無事に終わることを祈るぜ。友達との旅なんだ。
มาเที่ยวกับเพื่อนๆทั้งทีก็ต้องเที่ยวให้สนุกสิ
楽しまないとな。
เรียบร้อย quest ของวันแรกก็จบกันไปแล้วนะฮะ มา โอ้โหหน้า UI โคตรสวย โอ้โหหน้า UI สวยมาก โอ้โหอยากเอาไปตั้งฉากหลังคอมเลยอะ โอเคอันนี้เป็นภารกิจธรรมดา ส่วนเนื้อเรื่องอันนี้เป็น skin ฟิส ถ้อยคำผู้บันทึกภาพอันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อเนื้อเรื่อง บทกวีแห่งเหล่านักเดินทาง เนื้อเรื่องเหมือนกัน ส่วนนี้ก็คือ skin เก็บครบแล้วได้ของโอเค อัญเชิญเจ้าหญิง เก็บ 2004 ได้ฟิส1ตัวของฟิสผมตายแล้วดิร้านค้าเป็น โอ้ธรรมดามากนึกว่าจะมี2ร้านค้า โอเคนะครับ ในเรื่องของวันแรกก็จบแต่เพียงเท่านี้งั้นเราคงต้องรอในเรื่องของวันที่2งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วมาเจอกันกับในเรื่องส่วนที่2